กลับมาต่อกันใน EP ที่ 20 นะครับ กับเกม Astroneer นะครับ ก็หลังจากที่ใน EP ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนดินนะครับ ไปเป็น scrap เรียบร้อยแล้ว ใน EP นี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยน Astronium นะครับ ไปเป็น scrap กันนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถึงเวลานะครับที่เราจะใช้ Astronium นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปใน EP ที่แล้วเนี่ยว่าณตอนนี้ผมมี Astronium เนี่ยเกือบจะเต็ม 2 ถังใหญ่ๆแล้วนะครับ อันนี้ผมเอาออกไปใช้ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ โอเคมาครับ หลักการของการใช้ Astronium นะครับสำหรับผมเนี่ยจะ ไม่เหมือนกับการใช้ดินนะครับ เพราะว่าการใช้ดินจะเปลี่ยนเป็นเรซินจากเครื่องสังเคราะห์ดินนะครับ แต่ว่า Astronium นี้เราจะเอา Astronium นะครับไปซื้อหรือ trade ของบางอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาของบางอย่างเนี่ยมาทำการเข้าเครื่อง scrap นะครับ ซึ่งจริงๆหลักการตรงนี้มันจะคล้ายกับการที่เราจะต้องเอา scrap ไปทำการ trade นั่นเอง เพราะฉะนั้นระบบนี้จะมีการหน่วงเวลานะครับ มีการใช้ตัว repeater แบบนับเวลานะครับ โอเค มาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ อย่างแรกเลยสารตั้งต้นครับ ก็คือ Astronium นะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะขนาดแพลตฟอร์ม A นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ทำการวาง Astronium ของเรานะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าใครเป็นถังเล็กเอาโต๊ะเล็กก็ได้นะครับ อันนี้ผมเป็นถังใหญ่เลยก็เอาเป็นโต๊ะขนาดใหญ่นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม A ไปนะครับ ต่อไปจะเป็นตัว auto arm ครับ เป็นแขนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พร้อมกับแพลตฟอร์มด้วย แพลตฟอร์มนี้เป็นขนาดเล็กหรือขนาด medium แพลตฟอร์ม A นะครับ ก็คือเป็นขนาดเล็กสุดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้ทำการพักของนะครับ หลักการเนี่ยอย่างที่บอกไปคือจะคล้ายคลึงกับการ trade ตัวที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับสายด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็นแพลตฟอร์ม A นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์ม A ตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีรูทั้งหมด 4 รูนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ทำการแลกเปลี่ยนเนี่ยรอบละ 4 รูรอบละ 4 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมี 4 รูเนี่ยก็คือจะนับแค่รอบเดียวนะครับ 2 ขั้นตอนนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นแขนอัตโนมัตินะครับ เพื่อทำการหยิบ Astronium นะครับ มาใส่ที่เครื่อง trade แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ซึ่ง trade แพลตฟอร์มนี้ผมก็จะใช้ตัว แพลตฟอร์มขนาดใหญ่หรือโต๊ะขนาดใหญ่หรือโต๊ะ4รูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็ต่อไปครับหลังจากที่เราได้ของที่เรา trade มาแล้วนะครับ ก็จะใช้ auto arm ครับในการหยิบนะครับมาพักไว้ที่ตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราเนี่ยจะมีของที่แลกมาทั้งหมด 8 ชิ้นครับ ผมก็เลยทำการเลือกเป็น medium storage แทนนะครับ เพราะว่า medium storage เนี่ยมันมี 8 รูพอดีนะครับ ซึ่งจะใช้โต๊ะขนาดเล็กนะครับ มาพักไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเครื่องผมใช้ของเดิมนะครับ จริงๆอาจจะสมมติว่าถ้าใครไม่มีระบบนี้เนี่ยก็ให้ทำการเพิ่มตัวโต๊ะแล้วก็ตัว shader นะครับ medium shader เนี่ยประมาณ 8 ตัวก็น่าจะอยู่นะครับแล้วก็ตัวไซโลในการเรียกว่าวาง shader หรือติด shader นะครับ ตรงนี้ผมขอไม่สร้างเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวใช้ของเก่าเอา เพราะว่าจริงๆอ่ะตอนเนี้ยผมมีแร่แอสโซเนียมเยอะแล้วแล้วก็ ผมไม่ค่อยจะไปทำการเก็บดิน เพราะฉะนั้นลายนี้เนี่ยเมื่อ EP ที่แล้วที่ผมทำให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นแอสโซเนียมแทน จริงๆเนี่ยแอสโซเนียมผมเนี่ยได้ทำการรับ ถ้าใครได้ดู EP ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการรับหรือว่ามีการขนส่งแบบอัตโนมัติผ่านทางสถานีรถไฟนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าตรงนี้ใครเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยแนะนำว่าให้เราไปสร้างใกล้ๆกับสถานีรถไฟหรือติดกับสถานีรถไฟเลยก็ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องมาใส่แท้งใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะครับ คือรับแอสโซเนียมมาแล้วแล้วก็เข้าระบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็หลังจากที่เราพักตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวแขนอัตโนมัตินะครับ ในการหยิบของที่แลกมาแล้วนะครับ ใส่เครื่อง scrap นะครับ ตรงนี้ซึ่งเมื่อได้ scrap หรือเศษเหล็กมาแล้ว มันก็จะออกมาที่ output ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเซตให้มีการซื้อแอมโมเนียมนะครับ ไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตผมจะมี plan ในการเอาแอมโมเนียมเนี่ยมาทำการผลิตเป็นตัวไฮดราซีนแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าไฮดราซีนเนี่ยผมคิดดูแล้วใช้หลายอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงของจรวดเชื้อเพลิงของเครื่องบินยานพาหนะที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เราก็เอาไป craft เป็นพวกแร่ต่างๆ หรือ ทรัพยากรอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นนะครับ ที่ ใช้เยอะนะครับ โอเค มาเริ่มทำการวางนะครับ ผมจะขอวางจากฝั่งนี้ละกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันวางเป็นหลักละ ผมก็จะวางจากปลายทางนะครับ กลับมาต้นทางแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ระบบขั้นตอนที่ 1 2 3 กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะเริ่มจากทำการวางแพลตฟอร์มนะครับ เอาออกมาก่อนเลย แล้วก็ทำการวางแขนนะครับ แขนตรงนี้ จะต้องครอบคลุมตัว shader ตัวนี้นะครับ โอเค อาจจะต้องมีการเบียดกันนิดนึงครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็ตรงนี้เอาขึ้นมาวาง ทำการ unpack ครับปึ๊บ จริงๆผมน่าจะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ หมุนทิศทางนะครับ ให้มันสวยงามนิดนึงจะได้ดูออกนะครับว่าเดี๋ยวตรงนี้จะเลื่อนไปทางนี้นะครับ โอเค เราก็ตรงนี้ ระวังติดกันได้หรือเปล่า โอเค พอได้อยู่พอได้อยู่ ตรงนี้เราต้องเอาสีฟ้านะครับ ไปเป็นปลายทางนะครับ ปึ๊บ โอเค สีฟ้าปลายทาง ปึ๊บ โอเค ได้อยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เดี๋ยวผมขอชิดๆกันนิดนึงครับ ทำการปึ๊บ แล้วก็ล็อกเลยนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะครับ ก็ทำการ unpack ออกมาครับ ตรงนี้จะเป็นตัวพักของนะครับ ผมวางอย่างนี้ละกันนะครับ เราก็ เอามา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ครอบคลุมครับ ครอบคลุม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปคือการหยิบของที่แลกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการ วางไว้ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้มืออัตโนมัติในการหยิบส่งนะครับ ฮึบ ไม่ตรงไม่ตรงนิดนึง อาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ พอดีว่า จะได้ไม่เสียเวลาในการดูนะครับ โอเค เราก็ ล็อกเลย ตรงนี้ผมขอเชื่อมไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะลืมเพราะว่าตรงนี้นะมันค่อนข้างจะเชื่อมยากนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเชื่อมจากตรงนี้มานี่นะใช่ไหม เพราะว่า โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอดึงตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ มาเชื่อมนี่แทน โอเค แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ต่อไฟนะครับ ต่อไปมาเป็นตัว trade platform นะครับ อันนี้ขอหมุนไปทางนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บ อันนี้เป็น repeater นะครับ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ปึ้ง แล้วก็ตรงนี้ให้มันครอบคลุมกับรัศมีนะครับ จริงๆอ่ะมันมีโต๊ะสำหรับที่จะ support นะครับ ตัวที่เป็นแขนเลยนะครับ แต่ว่าผมอ่ะทำการปริ้นมาแล้วแหละ แต่ว่าเอาโต๊ะเป็นแบบ basic ไปก่อนแล้วกันครับ มันจะเป็นโต๊ะแบบ ขายาวๆนะครับผมเอาไปวางไว้ไหนแล้ววะโอเค ช่างมัน มันจะเป็นรัศมีในการวางตัวแขนอัตโนมัติพอดีเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้หมุนครับ ปึ้ง แล้วก็อันนี้ เราจะต้องทำการหยิบจากซ้ายไปส่งขวานะครับ ปึ๊บ โอเค ได้อยู่ครับ เราก็ ทำการล็อกเลย ปึ๊บ เชื่อมครับ เชื่อมสายไฟ ปึ๊บ โอเค แล้วต่อไปครับ จะเป็นตัวแพลตฟอร์มที่เอาไว้ทำการพักของนะครับ แล้วก็หมุนนิดนึงครับ จะได้ดูรู้ทิศทางนะครับว่าจะไปทางนี้นะครับ โอเค ขยับมานิดนึงครับ ปึ๊บ โอเค พอดีครับ น่าจะพอดีแหละครับ โอเค มองให้มันเป็นพอดีแล้วกันครับ มา ต่อไปครับ ก็จะเป็นตัวโต๊ะนะครับ แล้วก็แขนอัตโนมัติในการหยิบแอสโตเนียมนะครับ พระเอกของเรานั่นเอง อันนี้เลื่อนไปนิดนึงครับ ฝืบ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อกขาเลย เชื่อมเลย อันนี้เชื่อมด้วยครับ ปึ๊บ ต่อไปสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้ทำการวางแอสโตเนียมนะครับ หมุนนิดนึงครับ โอเค แล้วก็ปึ๊บ ขยับมานิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ ได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกเลยครับ ปึ้ง โอเค นี่คือตัวขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็คือ Astronium หยิบอัตโนมัติมาวางทิ้งไว้ตรงนี้ทั้งหมด 4 อันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เมื่อครบตรงนี้แล้ว ตัวนี้ทำงานนะครับ หยิบนี่มาใส่นี่ 4 อันได้ของนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะเซตของเลยละกัน ของที่ผมจะทำการแลกนะครับ จะเป็นตัว Solid Fuel Jump Jet ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ Astronium 4 หน่วยนะครับ หรือ 4 อัน แลกตัว jump ตัวนี้เนี่ยได้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตัว Jump Jet ตัวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น scrap นะครับ หรือเอาไปถูกย่อยเนี่ยได้ชิ้นละ 1.5 ทีเดียว เพราะฉะนั้นหมายความว่าในระบบนี้นะครับ การใช้ Astronium เนี่ยเราจะได้ตัว scrap นะครับ มากมายแบบมหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจำเป็นจะต้องทำการเช็คนะครับว่า ตัว ซับตัวเนี้ยตัว storage นะครับที่เราเอามาพักของเนี่ยมันมีล้นเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามันล้นเกินไปเนี่ยเราจะได้ให้ทำการหยุดเทรดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้ของมันไปไม่ได้แล้ว เทรดยังเทรดอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าระบบมันไม่หยุดคือ มันก็จะแลกไปเรื่อยๆ โดยที่มันจะไม่สามารถแลกได้นะครับ สมมุติว่ามีของค้างไว้ตรงนี้อยู่ 8 ชิ้นอยู่แล้ว เราก็ตรงนี้มี Astronium อยู่ 4 ชิ้น ไปแลกมาตรงนี้ 8 ชิ้นทำให้มันไม่สามารถหยิบตรงนี้ไปได้นะครับ เกิดจะพลัดจะผลูครับ หยิบตัว jump ไปวางไว้ตรงนี้แค่ 2 อันเนี่ยแล้วเกิดใส่ Astronium ไปแค่ 2 อัน แล้วเกิดมันพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ระบบเนี่ยผิดพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเพิ่มขั้นตอนในการเช็คตัว storage ตรงนี้มานะครับว่ามันยังเต็มอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันยังเต็มอยู่หรือว่ายังมีอยู่ก็ยังไม่ต้องทำการแลกของนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เราเซตเป็นแลกเป็นตัว jump jet เรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางนี่นี่หยิบไปนู่นนะครับ โอเค ก็ตรงนี้รอบแรกเนี่ยเราอาจจะต้อง เรียกว่าขอ jump jet สักนิดนึง ตรงนี้ผมจะขอปิดไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอ jump jet หน่อยมาทำการเรียกว่า fill ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะเริ่มทำการต่อสายเลยนะครับ ต่อสายไฟปุ๊บโอเค แล้วก็ตอนนี้ระบบมันยังไม่เดินนะครับ หลังจากต่อสายไฟคือระบบจะเริ่มเดินตอนที่ผมเนี่ยทำการเปิดตัวนี้ output นะครับ เราก็ทำการเปิดแขนอัตโนมัตินะครับ ต่อไปมาครับจะเป็นขั้นตอนของ เรียกว่าการแลกนะครับ ตรงนี้จะเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ตัวเซนเซอร์นะครับ storage sensor ในการเช็คนะครับ ก็ผมจะจิ้มไปที่ตัวโต๊ะตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนขึ้นนิดนึง เราจะใช้โหมดนะครับ ตัว full or empty นะครับ เราก็ เช็คดูว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเต็มหรือว่างเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็คือมันจะส่งสัญญาณไฟฟ้านะครับก็ต่อเมื่อของที่เช็คตรงนี้นะครับมันเต็มหรือไม่มีเลยนะครับมันถึงจะส่งสัญญาณไฟฟ้าตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับโอเคผมจะเอามาพักไว้ตรงนี้1จุดครับแล้วก็ ตรงนี้1จุดเป็นการเปิดการทำงานของแขนอัตโนมัตินั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้ อีก1จุดครับแล้วก็ เปิดปิดการทำงานแขนอัตโนมัติฝั่งนี้นะครับก็คือหลักการทำงานเหมือนเดิมนะครับรอให้มีการหยิบตรงนี้มาเต็มเราก็ปิดตัวนี้ แล้วค่อยเปิดตัวนี้ทำการหยิบนี่มาใส่นี่นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวนับนะครับเดี๋ยวผมขอเอานี่ทิ้งไว้ก่อนนะครับไกลๆเราส่งสัญญาณไปที่ตัวนับนะครับตรงนี้1รอบนะครับจะใช้2ขั้นตอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเซตตัวนับนะครับเป็น2นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ตัวนับตัวนี้ไปส่งสัญญาณในการเทรดนะครับหรือการขายแลกเปลี่ยนนั่นเองโอเคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวเช็คตัวระบบตรงนี้นะครับก็คือถ้าตรงนี้มันยังมีของอยู่เนี่ยเราจะให้ตัดระบบไฟฟ้าไปเลยนะครับพอเนื่องมาจากว่าตราบใดที่มันยังมีของยังเหลือของเนี่ยก็ยังไม่ต้องแลกครับจนกว่าของจะหมดถึงจะทำการแลกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใช้ตัว storage sensor เช่นเดิมนะครับแต่ว่า storage sensor เนี่ยจะเอาติดกับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์นะครับผมจะเอา มาวางไว้ ติดกับตรงนี้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับก็คือเนี่ยครับคือถ้าเราย้ายตัว storage ตรงนี้มันก็ย้ายตามนะครับโอเคตามนี้เลยส่วนโหมดนะครับโหมดตรงนี้จะไม่ใช่ ตัว full or empty นะครับเพราะว่าเราจะไม่เช็คเต็มนะครับเราจะเช็คแค่ว่ามันมีหรือมันหมดหรือเปล่านะครับโดยที่ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็น empty not empty แทนนะครับสามารถกด F นะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดได้นะครับเป็น empty not empty นะครับตามนี้ลูกศรตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นครับ ถ้ามันมีของอยู่เราจะส่งสัญญาณไปนะครับโดยที่ผมจะใช้ตัว power switch ตัวนี้นะครับ power switch นี้ก็คือสวิตช์ธรรมดาได้นะครับแต่ว่าเราจะทำการตัดกระแสไฟฟ้านะครับโดยที่กระแสไฟฟ้าที่เราจะตัดเนี่ยผมเอาเป็นตัดฝั่งนี้เลยแล้วกัน โอเค จะเอามาทำการวางกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เคเบิลเดี๋ยว เคเบิลตรงนี้ต่อนี่แล้วก็ ตรงเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ตรงนี้ต่อนี่ครับแล้วก็ฝั่งนี้ต่อนี่ให้ดูลูกศรดีๆนะครับลูกศรเนี่ยจะต้องมาจากฝั่งนี้นะครับมาจากฝั่งขวาไปซ้ายนะครับตรงนี้ผมขอเอาไว้ ด้าน ถ้าด้านนี้น่าจะไม่งงนะครับโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันแยกออกมาจะได้เห็นชัดนะครับก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งจากโต๊ะนี้มาผ่านตรงนี้นะครับโดยที่จะผ่านสวิตช์ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการลากตรงนี้ครับมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บโอเค ก็ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันมีของนะครับ ตรงนี้จะส่งสัญญาณว่าให้มันปิดนั่นเองนะครับตรงนี้มันยังไม่มีของเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขอลอง test ระบบสวิตช์ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเค สมมุติว่าถ้ามันมีของเหลืออยู่1อันนะครับปึ๊บ โอเคแปลว่าตอนนี้มีของอยู่ฝั่งนี้ไม่ต้องทำงานทั้งหมดนะครับรอให้ของหมดก่อนเช่นของหมดแล้วปุ๊บเริ่มทำงานนะครับประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ผมขอเก็บเหมือนเดิมครับ ต่อไป เราจะมาทดลองระบบนะครับแต่ว่ารอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอทำการเปิดตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เราทำการเปิดนะครับส่วนตรงนี้ปิดไว้ก่อนนะครับตัวนี้ เปิดเลยนะครับแล้วก็2ตัวนี้ผมจะขอปิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอยากได้ตัว jump jet นะครับมาทำการ fill 2-3 ตัวนี้นะครับโอเค เรียบร้อยครับตรงนี้มี4อันแล้วตรงนี้ถูกปิดนะครับตรงนี้เปิดทำงานแทนปึ๊บ2แล้วก็อันที่3ครับ ปึ๊บสังเกตตัว repeat นะครับโอเคครบแล้วเอาไปแลกครับอ๋อผมลืมไปเราจะต้องมีทิ้งไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่นะ โอเค ผมลืมไปครับขออภัยเดี๋ยวเพิ่มตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้มาเรียบร้อยครับมีค้างอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยรอบที่2มันจะขาดไป1อันนะครับขออภัยผมแก้นี้นิดนึงนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวของมานะครับตรงนี้ จะถูกหยิบไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีฟิลเตอร์เนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะหยิบเป็น Astronium ไปได้นะครับก็เดี๋ยวผมขอ run รอบแรกก่อนแล้วก็จะได้เอาตัว jump jet มาเป็นฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เร็วๆๆๆมายังโอเคมาเรียบร้อยนะครับ อ๋อผมลืมไปเราต้อง2รอบใช่ไหมครับเพราะว่าเรารอบ4โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเอา ขอปิดระบบก่อนแล้วกันครับปึ๊บ โอเคก็ตรงนี้เนี่ยผมไปแค่รอบเดียวเพราะว่ารอบเดียวมันแค่4นะครับไม่เป็นไรถือว่ารอบแรกทดลองครับทดลองตรงนี้ fill ไปครับ1อันแล้วก็ตรงนี้ โอเค หยิบเฉพาะไอ้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผม turn on ไปเลยจะได้ไปทำการย่อยนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะรอให้ run ระบบตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บไม่งั้นเนี่ยมันจะแลกได้ อยู่ที่4อ๋อไม่ใช่ผมคำนวณผิดหรือเปล่า1ต่อ2อ๋อใช่ใช่ใช่ขออภัยถูกแล้วถูกแล้วครับถูกแล้วถูกแล้ว4มันต้องแลกได้8ใช่ไหมครับโอเคเมื่อกี้มันแลกได้8จริงๆครับอ๋อแปลว่าตัวนี้มันหยิบมาพอดีโอเคเพราะฉะนั้นระบบนี้ถูกต้องนะครับก็คือรอบเดียวใช้ Astronium 4นะครับ ก็เดี๋ยวขอดูการทำงานอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคตอนนี้เปิดแล้วก็มาวางนะครับ รอบที่1ครับ 2 3แล้วก็ 4โอเคครับหลังจากนั้น เนี่ยครับก็คือรอบที่เราแลกมาแล้วนะครับที่ได้ตัวนี้8อันเนี่ยมันจะ เรียกว่าไม่มีโอกาสนะครับที่จะเกิดบั๊กได้ตรงที่ว่า ตัวนี้อาจจะหยิบเป็นแร่แอสโซเนียมมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องทำการใส่ฟิลเตอร์ตัว jump jet เข้าไปนั่นเองนะครับ โอเค4อันแรกได้8นะครับเราก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าหลังจากนี้นะครับตัว scrap เนี่ยจะมีเยอะมากมายผมลืมเปิดระบบตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคจริงด้วยครับมาทำการเปิดระบบเลย ตรงนี้ผม ต้องแลกเป็นอะไรวะ แอมโมเนียนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอแก้ระบบตรงนี้นิดนึงพอดีว่าผมน่าจะยังไม่ได้เซตนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาชมระบบแบบ full option กันต่อนะครับ เอาละครับขอตัดกลับมาตรงนี้นะครับก็หลังจากที่ผมเปิด full option ไปแล้วนะครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการซื้อหรือเทรดเป็นตัวแอมโมเนียนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วแต่ปัญหาครับเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นตัว scrap นะครับออกมาอย่างมากมายครับเพราะเนื่องมาจากว่าทางฝั่งนู้นครับที่เราใช้แอสโซเนียมแลกเป็น jump jet เนี่ยแล้วเปลี่ยนให้มันเป็น scrap เนี่ยมันได้ scrap แบบมหาศาลมากๆนะครับตรงนี้ถ้าสมมติว่าใคร เปลี่ยนจากตัว medium storage แบบผมเนี่ยไปเป็นถังใหญ่ๆนะครับอันนี้เก็บทันแน่นอนนะครับแต่ของผมเนี่ยมันเอามาใช้เลยแล้วทีนี้ความช้ามันอยู่ที่การเอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ เหมือนประมาณว่าอัตราในการผลิต scrap เนี่ยมันมีสูงกว่าหรือเร็วกว่าที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนนั่นเองตรงนี้ทำยังไงครับวิธีแก้นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครที่ทำระบบแบบผมอย่างนี้นะครับให้เราใช้ตัว storage sensor ครับมา1ตัวนะครับโดยที่ storage sensor ตัวนี้ให้เราทำการวัดเป็นตัวฝั่งนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าโอเคครับให้วัดเป็นฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมเอา ไอ้นี่ออกก่อนเอ้ยมันมาเร็วเกินไปก็อย่าลืมนะครับเอาติดที่ตัว storage medium storage ตัวนี้นะครับเราก็เซตเป็น full or empty นะครับถ้ามันมีเต็มให้ส่งสัญญาณนะครับหรือถ้ามัน ไม่มีแล้วก็ให้ส่งสัญญาณอีกทีนึงโดยที่ตรงนี้นะครับผมจะเชื่อมกับแขนตัวนี้ทั้ง2อันนะครับ ตรงนี้1อันโอเคแล้วก็ตรงนี้ อีก1อันครับปึ๊บหมายความว่าไงครับถ้าสมมติว่าเมื่อใดก็ตามที่ตรงนี้มันเต็มนะครับให้มาตรงนี้หยุดทำงานนะครับ เราก็ เมื่อหยุดทำงานปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะมีพวก jump jet นะครับ มาวางทิ้งไว้เยอะมากมาย มันก็เลยจะไปตัดการทำงานของตรงนี้นะครับ ให้มัน balance ในเรื่องของเรียกว่ากำลังการผลิตหรือการย่อย scrap นั่นเองนะครับ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเต็มกับไม่เต็มนะครับ อันนี้น่าจะยังเช็คไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำการ reset ใหม่นิดนึง ตรงนี้เราจะทำการ ปิดครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ผมเปลี่ยนเงื่อนไขเป็น full or empty อันนี้จะส่งสัญญาณอีกทีตอนที่มัน หมดแล้วนะครับ โอเค ก็คือตามนี้เลย ถ้ามันหมดเมื่อไหร่ ตรงนี้เปิดทำงานนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าตรงนี้มีของ ค้างอยู่ฝั่งนี้ปิดทำงาน โอเค ก็เท่ากับว่าตัว jump jet จะมาทิ้งไว้ตรงนี้ทั้งหมด 8 อันนะครับ รอให้ฝั่งนี้ใช้ scrap ให้หมดก่อน เราค่อยไปเปิดการทำงานของตรงนี้ หยิบมาปึ๊บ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 จนกว่าตรงนี้จะเต็มอีกหนึ่งครั้ง ก็ปิดการทำงานของตัวแขนตรงนี้ น่าจะไม่งงนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว storage sensor ในการ ส่งสัญญาณมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ยังมี scrap อยู่เยอะแยะมากมายครับ ตรงนี้เนี่ยผม จะเอาไปใช้ยังไงดี เดี๋ยวผมอาจจะต้องมีการเก็บใส่กล่องใส่ลังนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ไว้นะครับ หรือไม่ก็รอให้ตรงนี้มันพร่องไปนิดนึงเราค่อยทำการใส่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันแลกไม่ทันนะครับ หรืออีกวิธีนึงก็คือมีการแลก อีกหนึ่งสายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือพอเรามี Astronium นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น scrap เนี่ย scrap ตรงนี้จะมีแบบมากมายมหาศาลมากๆนะครับ จนใช้ไม่หมดกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค หวังว่าวิธีการนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็คือหลังจากที่ผมใช้ Astronium เนี่ยหรือวิธีเรื่องของการใช้ดินไปเลยนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยกว่าจะไปเก็บมามันได้ค่อนข้างจะน้อย แต่ว่าดินนี้ประโยชน์ของมันคือเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็คือ ดินหาง่ายนะครับ เพราะว่า Astronium เนี่ยกว่าจะหาได้คือเราต้องขุดลงไปชั้นล่างนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวใน EP หน้านะครับ ตอนแรกอะผมคิดว่าเราจะมาดูวิธีการปั๊มไฮเดรซีน แต่ว่าผมขอพักเรื่องอัตโนมัติไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวไปเดินดำเนินเรื่องของภารกิจหลักเนี่ยให้สำเร็จเสร็จสิ้นทั้งหมดก่อนแล้วค่อยกลับมาเป็นระบบอัตโนมัติอีกทีนะครับ เราก็ฝากติดตามกันต่อด้วยครับ มาคอยดูว่าระบบอัตโนมัติต่อไปเนี่ยจะเป็นระบบอะไรนะครับ หรือถ้าใครอยากจะได้ระบบอัตโนมัติที่เอาไว้ทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำหรือขอกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใน EP นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้นะครับ เราพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ